หน้าหนาวนี่เราจะจัดงานก้าวตามพ่อ ทุกปี เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ มากินฟรีมีแต่ได้เอาเต็นท์มากางนะคนเยอะๆนะครับเป็นงานกิจกรรมหนึ่งที่ที่อยากให้มาร่วม ผักก็จะงามอันนี้หน้าฝนเนี่ยมันพอวันนี้มันทำรุ่นไม่ทันแล้ว คือ World Bank เนี่ยแต่ก่อนเขาก็ช่วยผ่านรัฐบาล ทีนี้มันมันไม่ถึงชาวบ้านนะส่วนใหญ่มันก็จะ เหมือนไอติมใช่ไหม
ราชการ
ได้แท่งไอติมรัฐบาลได้แท่งไอติมมาก็ กว่าจะมาส่งถึงชาวบ้านทุกคนก็ลูดไปเรื่อยลูดไปเรื่อยจนมาถึงชาวบ้านได้แต่ไม้ไอติม ได้เลียมันหวานหน่อยหนึ่งใช่ไหม อันนี้ World Bank ก็เลยว่าเอา ให้ตั้งกองทุนตั้งหน่วยงานหนึ่งเลยก็ตั้งเรียกว่าสำนักงานกองทุน กองทุนเพื่อสังคมส่วนใหญ่ก็ได้ไปสร้างศูนย์เด็กเล็ก เขาไม่รู้จะเขียนอะไรเขาเขียนไปขอกันเนี่ยก็ศูนย์เด็กเล็กศูนย์อะไรต่างๆเนี่ย ไอ้เราก็พยายามจะจะยัดเรื่องเนี้ยไปในพวกที่เพราะผมก็เป็นเขาก็เชิญผมเป็นกรรมการเนี่ยกรรมการจังหวัดกรรมการภาค ผมก็ในนามกลุ่มส่งเสริมที่ตั้งโดยไม่ต้องขึ้นทะเบียนใครนี่แหละ ที่มีนายอำนาจหมายเจ้ากลางเป็นประธานตลอดชีวิตเนี่ย ได้มาห้าล้านเมนูห้านะฮะเมนูห้าได้มาห้าล้าน ก็ ให้เกาะกลุ่มกัน สามคนห้าคนอะไรกันเนี่ยก็ตั้งเป็นธนาคารกลุ่มขึ้น ก็เงินคนหนึ่งวันละสามร้อย สามเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ด
อ่าสองหมื่นเจ็ดอันนี้เรากันมามาเข้าธนาคารกลุ่ม ถ้าคนไหนก่อกลุ่มกันได้ห้าได้ได้เดียวว่าได้คนละสามหมื่นคิดเป็นเงินได้คนละสามหมื่นถ้ามารายเดียวได้หมื่นเดียว ทำไมถึงให้รวมกลุ่มได้มากกว่าเพราะว่าเราก็อยากจะพิสูจน์ความสามัคคีเข้าอะไรเขาใช่ไหม ได้แล้วทำไงในหนึ่งในนั้นก็ แทนที่จะให้หมดผมไม่ให้หมด ผมจะต้องกันกันส่วนหนึ่งนี่เพราะว่าถือว่าตกงานไม่มีรายได้ วันละสามร้อยใช่ไหมค่าแรงวันละสามร้อยเราคิดอย่างนั้น ก็ตีไปสามเดือนกว่าปลูกผักจะงอก แล้วก็ทำคูปอง คูปองใบละห้าใบละห้าบาทใบละสิบบาทยี่สิบแล้วก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้วก็ทำร้านค้ากลุ่มตรงนี้ก็ซื้อ ข้าวสารอาหารแห้งมาไว้ที่นี้ อ่าอยากจะได้ก็เอาคูปองเนี่ยมาแลกไอ้คูปองนี่ไปแลกร้านไหนไม่ได้นะแลกร้านนี้ร้านเดียวเพราะว่าเขาเขาก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมเออก็เท่ากับถอนเงินออกไปถอนเงินออกไป อ่าบางคนก็โวยวาย โอ้ยฉันไม่เอาหรอกฉันจะฉันจะซื้อฉันเอาไปเอง ก็เงินเขาให้มาอ่ะก็เขาให้มานะเขาให้ในนามกลุ่มในนายนามนาจเป็นประธานรู้ว่ากันได้ใช่ไหมล่ะ ทำไมไม่ให้ไปหมดล่ะ กูกลัวมึงไปเล่นโบกลัวมึงไปไปซื้อเหล้ากินนะสิว่ากันเนี่ยว่ากันนี่ใช่ไหมแล้วก็ว่าเงี้ยแล้วก็ไปซื้อรถรถไถเดินตาม จากไอ้รถไถเก่าญี่ปุ่นน่ะนะที่มันมีเกียร์เกียร์เลยหน้าถอยหลังไงเนี่ยเครื่องเครื่องดีเซลนะพวกยัดอะไรเนี่ย
ถูกด้วย เราเป็นช่าง
ไปดูตามเชียงกงตามในกรุงเทพ ได้มาสิบสองคัน แบ่งไปเลยกลุ่มหนึ่งก็ไปใส่ร่วมกัน ตีดินก็มาดูก็มาเช็คมาอะไร ซ่อมรีไว้ใหม่อะไรใหม่บางคันมันก็ดีหมดเลยมันเก่ามันไม่ได้ล้างนั้นมันก็คือขนได้คอนเทนเนอร์มาจากญี่ปุ่นไม่งั้นมาเลย ได้มาก็อันนี้เป็นรุ่นแรก ก็ทำมันก็เกิดทำผักคนละสองงานสองงานนะมันก็เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างไงมีแปลงผักก็คนก็มาดูงานซิปมาดูงาน บางคนก็มาดูงานเราก็ได้เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในสิบ ของโครงการซิปที่ใช้เงินเป็นเครื่องมือประสบผลสำเร็จ อันนี้นะที่ที่ที่ผมทำพอจะปิดซิปได้มาเพิ่มอีกสามล้าน มาสร้างไอ้ไอ้โรงอาหารเนี่ยแหละโรงอาหารเราแล้วก็ที่พัก เป็นศูนย์เรียนรู้
อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อปากท้อง อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อหาเงิน อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนเพื่อทำชีวิตให้งดงาม ออกจากชีวิตในกาลาทำสิ่งที่ท้าทายได้เรียนได้ลองได้รู้นอกกล่อง เรียนรู้จากของจริงทำจริงจึงช่ำชองคันลองศิลป์เด่นเป็นงานชาญวิชา
พอได้รับงานแล้วดีปั๊บเนี่ยหนังสือจาก จากราชเลขาเนี่ยเขาก็จะแจ้ง แจ้งจังหวัด ผู้ว่าแม่ทัพแม่ทัพรู้ได้รับจดหมายก็สั่ง กองพันทหารช่างพันโทยศพันโทเนี่ยมาหาที่นี่ ว่าคุณอำนาจ กลุ่มของคุณเนี่ยได้รับอยู่ใต้ร่มมันเนื่องมาจากพระราชดีจะทำอะไร นะนี่แรก ผมก็เป็นสถาปนิก เป็นวิศวกะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องประชุมถนนกะว่ามานั่งมาทางนี้ตัดก็ชีโบชีเบไป ทหารช่างก็ใจดีนะเขียนตามที่ผมนึกผมการนั่นแหละใช่ไหมไปกลับไปสิบห้าวันก็ ก็ก็แบบมาพร้อมพิมพ์เขียวแต่ทหารคิดเกินผมก็คือหนึ่งต้องมีแหล่งน้ำให้สมาชิกคนละหนึ่งไร่นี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 ่ที่ประมาณหนึ่งไร่ใช่ไหมครับ คิดให้ตั้งเกือบร้อยลูก ทีนี้สมาชิกผมมียี่สิบกว่าคนตอนนั้นอ่ะนะ ก็ปวดหัวเด็ก็ต้องวิ่งหาสมาชิกไปเที่ยวล่าสมาชิกตามตำบลนั้นตำบลนี้ในอำเภอวังน้ำเขียว มันไม่มีใครสมัครอ่ะมันว่ากลุ่มไร้สาระ โอ้ยเดี๋ยวก็เรียกคุยแล้วไม่เห็นมีอะไรสักทีเลยเนี่ยมันตอนนั้นทหารยังไม่มาผมก็ตะเวนหาพอไปหาแล้ว ไม่มีคนสมัครอ่ะไม่มีสมัครกันแล้วไป พอทหารช่างมาอยู่มาอยู่ด้วยแหละทีนี้ ขุดตาให้โอ้ยที่มันแห่มาตั้งสามร้อยกว่าคนเลย ก็เลยได้คิดว่าเออคนเราเนี่ยจะคบกันได้ต้องเกิดประโยชน์ร่วมกันนี่แหละคือการประกอบส่วนชนิดหนึ่งนะ
อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อปากท้อง อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อหาเงิน อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนเพื่อทำชีวิตให้งดงาม
กลับสู่ทางเกวียนสายเก่า ไม่เอาเคมีใส่ดิน พอเพียงพออยู่พอกิน ตามองค์ภูมินนำทาง ประหยัดขยันชาวป่าย อบายให้ไกลหลีกทาง ร่วมมือร่วมทางถากทางสรรสร้างเอื้อเฟื้อเจือจาน
ชีวิตพอเพียงแสนสุข รื่นเริงสนุกสนานกสิกรคือน้ำขนานคนเรียกขานคนของแผ่นดิน เอาศีลธรรมบ่มนำชีวิต ฝึกจิตให้รู้ตื่นเบิกบานสังคมก็จะสุขสรานสืบสานตำนานคนดี คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน
กลับสู่ทางเกวียนสายเก่า ไม่เอาเคมีใส่ดิน พอเพียงพออยู่พอกิน ตามองค์ภูมินนำทาง ประหยัดขยันชาวป่าย อบายให้ไกลหลีกทาง ร่วมมือร่วมทางถากทางสรรสร้างเอื้อเฟื้อเจือจาน
ชีวิตพอเพียงแสนสุข รื่นเริงสนุกสนาน กสิกรคือน้ำขนานคนเรียกขานคนของแผ่นดิน เอาศีลธรรมบ่มนำชีวิต ฝึกจิตให้รู้ตื่นเบิกบาน สังคมก็จะสุขสรานสืบสานตำนานคนดี ชีวิตพอเพียงแสนสุข รื่นเริงสนุกสนาน กสิกรคือน้ำขนานคนเรียกขานคนของแผ่นดิน เอาศีลธรรมบ่มนำชีวิต ฝึกจิตให้รู้ตื่นเบิกบาน สังคมก็จะสุขสรานสืบสานตำนานคนดี คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน
มาที่นี่เหรอคะ ไม่คาดหวังค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่ได้กลับไปก็ถือว่าดีเกินคาด
แล้วผมก็ผ่านการฝึกอบรมหมู่นี้มาหลายคือกันแต่ว่า บ่ได้เนื้อหาคือนี่ แล้วก็บ่คือประสบการณ์ก็บ่คืออยู่นี่ อยู่นี่ได้เต็มๆครับ ถ้ากลับไปเฮ็ดนี่ผมว่าแน่นอนครับ สุดยอดครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านอำนาจ ขอบคุณแม่ครัว ขอบคุณสถานที่ที่บริการทุกอย่างค่ะ แล้วก็ความรู้ที่ได้รับก็สินำไปพัฒนาจากตนเองแล้วก็เริ่มให้ลูกกลุ่มทยอยถ่ายทอดความรู้สู่กลุ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าปลูกผัก ยังไงหมักปุ๋ยยังไงนี่ครับ นำวิชาที่ อ่าที่ได้วันนี้นะจะไปลงที่ฟาร์มครับ จะไม่ทนจะไม่รอลงมือทำครับ แล้วก็นำองค์ความรู้ที่ทั้งสามวันนี้ครับไปปฏิบัติลงที่ บริษัทหรือที่ฟาร์มซีเคฟาร์มครับผม ขอบคุณ
ความรู้ในความรู้จริงปิงจงปรุงจางปางขนาดไหน เอออ่ะลองดูที่ขนาดไหนนี่จะรู้เพื่อสามวันเนี่ย
ก็ก็ก็เยอะอยู่ครับผม
ขนาดไหนนะมันมีจริงปิง
จางปางเลยครับ
อ๋อ
รู้สึกดีนะครับที่น้องๆจากโตโยต้าแก่นนครที่คุณโชค ส่งมาจริงๆเขาสมัครใจนะครับ เริ่มต้นด้วยจากการที่เนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ให้คุณโชคบอกว่างั้นออกให้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งให้ออกเอง เพื่อวัดใจกันว่าคุณมีใจอยากมาจริงไหม น้องๆที่มาทั้งหมดก็ยอมที่จะจ่ายเงินส่วนหนึ่งมา แต่สุดท้ายด้วยความใจดีของคุณโชคก็คืนเงินที่ออกมาส่วนหนึ่ง ให้กลับไปก็ถือว่าซื้อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เชื่อว่าน้องๆที่มาทุกคนเนี่ยก็ได้รับความรู้แล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ออกมาพูด ที่จะนำความรู้กลับไปนะครับ ทั้งช่วย ที่บ้านแล้วก็ยังมีน้ำใจมาช่วยกับองค์กร อันนี้ผมก็มองว่าเป็นเรื่องดี ก็ถือว่าประสบความสำเร็จความรู้ที่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงได้รู้จักพี่ๆเพื่อนๆน้องๆจากหลายจังหวัดที่มารวมกันแห่งนี้ ที่สำคัญขอบคุณลุงอำนาจอีกครั้งนะครับ ที่ว่าเป็นต้นแบบที่ดี ผ่านมา สามสิบ กว่าปีทำให้ที่แห่งนี้เป็น อนาคตที่ดีของประเทศไทย ก็จะเอาความรู้จากตรงนี้ครับไปพัฒนาดินแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งนะครับ ซี เอส เค Farm จะเป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งหนึ่งที่ได้ต้อนรับ เหมือนกับที่ศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษแห่งนี้ได้ต้อนรับหลายๆคนเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
เอาศีลธรรมบ่มนำชีวิต ฝึกจิตให้รู้ตื่นเบิกบาน สังคมก็จะสุข
เฮค้างไว้ครับเฮค้างไว้ชูกำปั้นครับเฮ เฮยาวๆครับเฮ
ชีวิตพอเพียงแสนสุข